อันนี้ สุดยอดเลย
เออมันคงยังขาดแล้วออกบนเรียบว่าเอา
หกเจ็ดตัว
เครื่องมัวว่าให้มาที่เป็นเลย อ่ะ หรูเลย อันบ่ดันเนี่ย สี่ร้อย เรียนต้องไปเรียน ปานในทักทาง ไป ทัพพี ลูกทัพพี
มา ท่านเถิดนา ไว้เถิดว่ามีข่าวจากแม่สาวเมืองเพชร
น้ำน้ำนัว
โส ภี
อ่าครึ่งเลย
ลุง รอตาย หลวงพ่อตายช่วยด้วยช่วยตัว ด
ให้เห็นคนูไหม
สาวเพชรรักพี่ อย่าเนียงบางลวงใจ จะเชื่อเชื่อ
หลายนัวหลายไม่ต้องใส่ผงชูรส
อ๋อ
อ้าว เฮ็ดกับข้าวฮานะ สันดอกหว้า
ไปรอบนี้กินนั่นเรียนบ่อิ่มบ่เต็มอิ่มไหม
ว่าแม่เอ้ย
เอ้ยเนาะ
ต้อง ถ้าก็ได้ไม่ใส่ล่ะ โอ้ยสิพูด เยอะๆครับ ผักเยอะๆจะได้อร่อยๆ คนลงไม่ใช่คนมานะคนลง มันเละแล้วผักเละแล้ว อันนี้ทำอะไร
แซ่บ
ไม่ว่าจะอ้อมกบเหรอ
อืม
เฮ็ดเฮ็ดเหรอ
แซ่บเลย
จะอ้อมกบ
หอมไปเลิศบ่
ไปเลือดมาก่อนเลยหอม
หอมห่วยเลยบ่
รอจะหน่อยรอจะหน่อยให้มันเขาเนื้อเขาหนังก่อน
ตื่นให้เข้าไป คิดไงแต่หน้าเฮาไปแต่เฮาสบายใจ ตักออกเอาพริกใส่แต่ว่าเผ็ดได้น้อยนึงเลยอย่าใส่ไหลนะมันที่สดบ่ได้ใส่เครื่องนึงก็ได้
อันยายเด้อเลยก็ได้
อยากบักเขือ
ผู้ใดอาทิตย์
มักมักบักเขือ
เนาะ ฟังก่อนนะก่อนจะส่งนะ เอาเข้ากลุ่มไอ้ที่เพื่อนไม่อยู่ด้วยนะ
อ่อมกบ แซ่บแซ่บ
ใส่เบิดดอกเผ็ดแล้วแต่บดน้อยๆนึงจะเพียงเผ็ดเนาะ อันนี้สดบ่ได้
เฮ้ยก็บ่เห็นได้หรอ
โอ้ยบอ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 